วันนี้ผมมาเล่นที่บ้านเพื่อนมานั่งกินหมูกระทะกับมันเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของไอ้ไอ้
เออนี่เว็บที่น่าเต็มที่ได้ละวันเนี้ย
เออเพื่อนสุขสันต์วันเกิดมึงแล้วกัน
เฮ้ยกูรู้นะบอกคนละสองสามรอบละ
ก็ต้องบอกยังไงวันเกิดมึงอ่ะเออแล้วไม่ชวนพ่อมึงมากินด้วยเหรอวะ
มาหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ลุงกู
เอ้าเหรอกูนึกว่าพ่อมึงนะเนี่ยเออลุงครับมากินหมูกระทะด้วยกันครับผม
อ๋อกินเลยกินเลยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มกินเลย
อ๋อครับผม
ลุงกูแกไม่เคยกินพวกนี้หรอกเว้ยหมูกระทะอย่างเงี้ย
เออนี่ไอ้ช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยลุงมีอะไรคุยด้วยทั้งสองเลยนะเป็นเกี่ยวกับงานนี่แหละแต่จะจ้าง
โอเคนะโอเคโอเค
เออไอ้แล้วลุงจะให้จ้างงานอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
โหนั่งกินเป็นชั่วโมงผักหมดแล้วเหลือแค่เนื้อสองสามวันเนี่ยไอ้
กูเอบน้ำมันกินเลย
กูก็หยิบเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อเนี่ยทั้งสองกินเสร็จแล้วเหรอมานี่หน่อยไอ้ไอ้ลุกขึ้นไปก่อนเลยลุงก็ว่าจะจ้างเองทั้งสองคนนี่แหละไปเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นงานของลุงเองนั่นแหละอ๋อครับ
อ๋อมาลุงเป็นทหารไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่อะดีงานนี้นี่แหละทำงานให้ลุงแค่คืนเดียวเองนั่นน่ะรถอะขับไปกันสองคนนั่นรถลุงนั่นแหละไปไอ้มึงขับเลย
เฮ้ยกูไปเอารถก่อน
อันนี้หนุ่มนี่ชื่อเวฟใช่ไหมอ๋อใช่แล้วครับลุงเออนั่นแหละไปด้วยกันมีอะไรช่วยเหลือกันนะครับผมลุงโอเคตอนนี้เดินไปหารถไอ้ก่อนไอ้ขับกระบะไปเหรอเอารถลุงอะรถที่เป็นทหารอะไอ้รถคันสีเขียวนี่ขับถอยออกมาเลยขับถอยออกมาเลย
เออเอ็มหลบไปยืนนอกหน้าบ้าน
โอเคเดี๋ยวเดินไปยืนรอมันอยู่ตรงหน้าบ้านไปขับออกไปเลยพ้นประตูแล้วออกไปเลยเออว่ะดีเว้ยวันนี้มางานวันเกิดเพื่อนเฉยๆได้งานทำเว้ยเออลุงครับผมไปก่อนนะครับเออโชคดีโชคดีโอเคไปเดินขึ้นรถเพิ่งจะสองทุ่มยังอย่างหนาวเลยแหละวันนี้
ตอนนี้โชคดีโชคดีขับรถกันดีๆล่ะ
ครับลุง
ไม่ดีอะไรนะเพื่อนกูจะไปเอานะ
โอเคออกเดินทางเลย
ไปแล้วเพื่อน
เออไอ้แล้วงานที่ลุงมึงว่าเนี่ยมันอยู่ไกลไหมวะ
โอ้อยู่ไกลได้แต่กูเคยไปอยู่ฮันมันนะตอนนั้นกูยังเด็กอยู่ลุงแค่พาไปเล่นที่นู่น
เอ้ามึงเคยไปตอนเด็กๆแล้วตอนนี้มึงจำเส้นทางได้ไหมล่ะ
จำได้ดิเพื่อนที่ได้กลัวไปกับลุง
เออไอ้แวะไปจอดหน้าบ้านกูนะ
เอาทำไมอะเว็บ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะดิ
โอเคถึงหน้าบ้านมึงละ
งั้นมึงรอกูก่อนนะแป๊บนึงกูไปเปลี่ยนชุดก่อนสองทุ่มยี่สิบนาทีแล้ว
โอเคโอเครีบไปเปลี่ยน
ไปเดินเข้าบ้านไม่ได้เปิดไฟไว้ด้วยนี่หว่าโชคดีชิบหายเลยวันนี้มีงานทำแถมมีเพื่อนทำงานด้วยเว้ยวันนี้ดีว่ะเดินเข้ามาในห้องไปเปลี่ยนชุดเอาชุดตัวเดิมนี่แหละโอเครีบวิ่งไปหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวมันรอนานไม่รู้ด้วยว่างานที่ลุงบอกนี่เริ่มงานกี่โมงไอ้กูมาแล้ว
ไปสโลดรีบไปเลยกูกลัวเราขับไปถึงที่โน่นไม่จะดึกก่อน
มันใกล้มากเลยเหรอวะไอ้
ไกลอะดิมันอยู่นอกตัวเมืองนะ
อ๋อเออไอ้แล้วงานที่ลุงมึงจ้างนี่คืองานอะไรวะ
ลุงกูแกเป็นทหารอายุแกก็เยอะแล้วเขาก็เลยให้ไงมาทำงานที่เรือนจำนอกเมืองนี่
อ๋อเอาอย่างนั้นก็เราสองคนก็ไปทำงานที่เรือนจำมาดิ
ใช่ดิเบก็ใช่ไงกูก็ไม่รู้นะว่ามันคืองานอะไรลุงแกบอกว่าแกเป็นทหารนอนในโลเลยก็เลยไม่ได้ไกลอยู่กูต้องขับยาวๆเลยอ่ะ
โอ้ยกูนอนไม่หลับหรอกนั่งเป็นเพื่อนมึงนี่แหละยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวไอ้เอ้ย
ใช่ใช่วันนี้ลมโคตรแรงเลยว่ะเป็นไงเว็บใกล้ถึงละ
โอ้ตรงนี้นี่เหรอนั่งมาตั้งนานถึงสักที
โอ้น้ำมาเกลียวไปไป
อะไรของมึงวะ
อ๋อนี่มาถึงกันแล้วเหรอเอารถไปจอดก่อนค่อยมาคุยกันอยู่ที่นี่
ครับผม
เออไอ้ทำไมเขาเคร่งครัดจังวะ
นี่แหละตำรวจทหารเขาว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปจับไปที่โรงรถก่อนนะต้องเดินไปหาแกอีกรอบ
เออไอ้แล้วงานที่ลุงมึงทำนี่คืออะไรวะ
ไปตำรวจนี่ไงเดี๋ยวลุงแกก็จะบอกไงมาตั้งกูมา
โอเคอากาศโคตรเย็นเลยวันนี้
ถือว่าที่นี่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะตอนนี้เด็กพื้นมันยังเป็นหญ้าอยู่เลย
อ๋อ
อ่ามาทำงานกันสองคนเลยเหรอ
อ๋อใช่ครับผม
โอ้แต่มาเจ๊ชิบหายเลยว่ะ
อ่าก็งานที่นี่ก็ไม่มีอะไรยากนะ
ครับลุงแล้วเริ่มงานตอนไหนครับ
ก็เริ่มงานตอนนี้เลยก็ได้สองคนก็ไปปรึกษากันเอานะว่าใครจะแบ่งหน้าที่ไปทำอะไรบ้างมันจะเร็วงานนะครับ
ผมเอ้ยไอ้
เอ้ยว่ากูโคตรลำบากใจเลยวันเนี้ย
อะไรวะเนี่ยกูเห็นมึงบ่นว่าลำบากใจมาหลายคำละ
ก็คือตอนนี้แฟนกูมันได้ไปหาดิ
เอ้าแล้วงานล่ะ
ขอโทษขอโทษนะเพื่อนกูว่ากูทำไฟหามันแต่ลุงกูแกจ้างสองคนก็คือมึงกับกูอันมึงทำงานอยู่ที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูขับมารับ
เอาอะไรวะ
เฮ้ยขอโทษด้วยโชคดีเพื่อน
เอาอะไรของมันวะมันไปจริงๆเหรอวะนั่นน่ะ
อ้าวนี่ไอ้นมไม่เป็นไรทำงานคนเดียวสินะ
ใช่ดีครับลุงเพื่อนผมมันไปละโอ้ยไอ้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นมึงก็ขับรถดีๆล่ะ
เฮ้ยขอโทษจริงๆนะเพื่อน ไม่งงเหมือนกันดูแลตัวเองก่อนนะ
โอเคไอ้ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ไปเจอกันพรุ่งนี้เพื่อน
โอเคมันขับรถออกไปละนึกว่าวันนี้จะได้ทำงานกับเพื่อนสองคนเว้ย
ก็นี่ไอ้นมตอนนี้ก็ถึงเวลาเริ่มงานแล้วเองก็ไปเปลี่ยนชุดได้นะ
ครับลุง
พวกตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงป้อมยามสีขาวๆนะ
ครับลุงโอเคดังนั้นตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดก่อนป้อมยามสีขาวๆน่าจะอันนี้แหละเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในก่อนโอเคเดินเข้ามาข้างในมีทีวีมีที่นอนด้วยแฮะโอเคดังนั้นตอนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคเรียบร้อยโอ้โหชุดทำไมลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ยด้านหน้าก็ถือว่าเป็นลายเท่อยู่นะกางเกงมีกระเป๋าด้วยเดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงละตอนนี้สามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีแล้วนี่หว่าดึกๆก็มานอนเล่นโทรศัพท์ที่นี่แหละ
เออนี่นี่นี่ไอ้นม
ฮะครับครับครับลุง
เออตอนนี้ลุงก็จะกลับละลุงก็จะยกอันนี้ไว้ให้เอง
อุ้ยลุงใจเย็น
เอ้ยไม่ต้องตกใจเดี๋ยวลุงวางไว้บนโต๊ะให้นะอ่านี่เผื่อไว้ป้องกันตัวตอนนี้มันก็ถึงเวลาเลิกงานลุงแล้วลุงก็จะกลับละเองน่าจะเฝ้าบริเวณด้านนอกคนเดียวนะด้านในคุกก็น่าจะมีคนอยู่ลองเดินไปดูเอองั้นลุงกลับก่อนนะโชคดีละเองอะคืนนี้
ครับผมโชคดีเหมือนกันครับโอเคลุงเดินออกไปละแกทิ้งปืนไว้ให้นี่หว่าเดี๋ยวงั้นหยิบปืนมาไว้ป้องกันตัวเอาพกติดตัวเอาไว้อุ้ยเดี๋ยวนะกระดาษบนโต๊ะนี่มันกระดาษอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองหยิบมาอ่านดูมันคืออะไรวะเออกฎการทำงานเป็นคนเฝ้าเรือนจำที่นี่ในตอนกลางคืนกฎข้อที่หนึ่งให้คุณเดินไปถามผู้ดูแลการตรวจเช็คหรือตรวจสอบนักโทษในแต่ละห้องขังโดยสิ่งที่คุณต้องจำคือดังนี้ห้องขังทางเราจะมีหนึ่งห้องขังรวม A และ B หมายเลขของห้องนักโทษก็จะเรียงตามลำดับไปกฎข้อที่สองให้เดินตรวจเช็คบริเวณรอบนอกว่ามีใครแอบหรือเล็ดลอดออกไปไหมและเช็คบริเวณด้านในตามจุดต่างๆห้องต่างๆให้เรียบร้อยกฎข้อที่สามถ้าเกิดว่าคุณท้องหิวขึ้นมาทางเราจะมีขนมมาม่าและพวกเครื่องดื่มไว้ให้คุณกินในคืนนี้ไปก่อนเพื่อรองท้องเพราะงานของคุณจะต้องเฝ้าระวังนักโทษเผื่อหลบหนีกฎข้อที่สี่ในเวลาตีสองครึ่งจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของคุณแต่ก่อนที่คุณจะพักผ่อนนั้นให้คุณลองตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณแถวๆโรงรถอย่าเผลอไปทักทายใครเพราะว่าในช่วงเวลานี้จะมีแค่คุณอยู่คนเดียวเพราะว่ารถที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่รถของตำรวจของรุ่นพี่ที่ลืมไว้หรือว่าเป็นหัวหน้าก็ไม่ใช่มันคือรถของอดีตเจ้าหน้าที่ที่หาทางรวยแต่ผิดกฎหมายระหว่างที่เขาหลบหนีเขาได้ต่อสู้กับตำรวจและด้วยความขับรถที่เร็วที่เกินมาตรฐานของรถนั้นทำให้เขาสูญเสียการควบคุมและเสียชีวิตไปนั่นเองโดยเขาได้กลายเป็นวิญญาณสิงอยู่ในรถตำรวจของเขาลักษณะการออกไล่ล่าของรถตำรวจผีสิงมันจะขับเคลื่อนได้เองโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วถ้ามันพบเหยื่อไฟรถมันก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณซ่อนตัวจะดีที่สุดขอให้คุณรอดปลอดภัยและโชคดีกับการทำงานคืนนี้โอเคอ่านกฎเข้าใจละเออดังนั้นลองเดินเข้าไปข้างในดูดีกว่าตามที่ลุงแกบอกไว้อุ้ยนี่ไง
ไอ้นมโชคดีละกลับละ
ครับโอเคลุงแกไปละเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนี้ก่อนเดินเข้ามาข้างในอุ้ยมีคนอยู่สวัสดีครับผม
อ๋อจ้าสวัสดีค่ะ
เออผมมาทำงานวันแรกครับผมหน้าที่ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
หมอนายอ่านกฎการทำงานหรือยังล่ะที่มันอยู่ในป้อมยามสีขาวอ่ะ
อ๋ออ่านเรียบร้อยแล้วครับเพิ่งอ่านมาเมื่อกี้เลย
อ๋อเหรองั้นก็ทำงานตามนั้นนั่นแหละที่อ่านไว้ห้องขังเลื่อนไปชั้นบนนะ
ครับพี่ขอบคุณครับโอเคไปทำตามกฎข้อแรกเลยแล้วกันข้างในนี้มันเหมือนสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่ฮะมันดูผุพังเหมือนมันเก่าแฮะมีหลายห้องด้วยตรงนี้ห้องสมุดเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อนใช้ได้อยู่ที่นี่ไอ้นี่ชั้นอ๋อไม่ใช่มันเป็นแค่โต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งเล่นเฉยๆขึ้นมาข้างบนนี่แหละมั้งน่าจะใช่ตรงนี้แหละเราดูป้ายก่อน เอ หนึ่ง ห้องขังห้องนอน เอ สอง นี่นี่แหละเดินเข้ามาข้างในอู้เงียบๆว่ะโซน A เอาทำไมกรงบางอันมันเปิดวะข้างในบางคนก็มี เอ หนึ่ง กับ เอ สาม เปิดส่วนโซน B ก็เปิด บี สาม มีคนถอดเสื้ออยู่นี่ว่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเดินไปดูข้างบนก่อนโซน เอ หก เอ ห้า มีคนอยู่ด้วยนี่หว่าทำอะไรอ่ะพี่ครับทำอะไรครับผม
มึงแม่งโคตรซาเวียเลย กูแม่งสลิง
อะไรวะเขาทำอะไรวะ เอ สี่ ก็ว่างไปต่อไปไปเช็คโซน B บี สี่ ก็มีคนอยู่แล้วก็
หนมน้าหนมน้า
บี ห้า อ่ะนอนแล้วเหรอนะส่วนตรงนี้ บี หก เดี๋ยวลองเข้าไปดูอ๋อมันก็เป็นห้องแคบๆอย่างนี้นี่เองนี่หว่าไปเอาไปข้างนอกทำไมคนมีน้อยแล้วก็บางห้องก็เปิดไว้วะเดี๋ยวไปหาพี่คนนั้นก่อนไปลงไปข้างล่างก่อนเราต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปบอกพี่ไหมเนี่ยพี่ผู้หญิงที่เขายืนอยู่ข้างล่างอะข้างในนี้ทำไมมันอุ่นๆวะถ้านั่งอยู่ข้างในนี้ไปนานๆมันน่าจะร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินไปหาพี่ก่อนว่ามันต้องทำอะไรบ้างเออพี่ครับผมไปเช็คมาแล้วครับแล้วมันต้องมีให้จดบันทึกอะไรไหมครับ
อ๋อไม่จ้ะเป็นงานแค่ไปตรวจเช็คเฉยๆอันเดินเข้ามาข้างในก่อน
ครับพี่โอเคเดี๋ยวเดินเข้ามาข้างในก่อนครับผมมีอะไรครับพี่
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานพี่ละแต่พี่ก็จะกลับแต่น้องก็จะได้อยู่ที่นี่คนเดียวนะบางทีก็อาจจะมีเวรทหารมาดูช่วยน้องอยู่
อ๋อครับแล้วเอ่อทำไมนักโทษทำไมมีน้อยอย่างครับ
อ๋อนักโทษบางคนก็ถูกปล่อยตัวออกไปแล้วนะแต่ว่าวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะเอาเพิ่มมาอีกห้าคนนี่แหละ
อ๋อครับผม
เออถึงเวลาแล้วงั้นพี่กลับก่อนนะ
อ่าครับพี่เดินทางปลอดภัยครับเข้าไปละอะไรวะตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวสินะแล้วก็พี่ทหารอุ้ยทำไมเขารีบไปเร็วจังวะไม่มีอะไรทำละตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวงั้นไปอ่านกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันไปเดินออกไปอ่านกฎข้างนอกก่อนทหารที่พี่ผู้หญิงเขาว่านี่เขาจะเข้ามาตอนไหนวะเนี่ยมันจะได้มีเพื่อนทำงานโอเคมาเดินออกมาข้างนอกอ๋อแล้วไงพี่ผู้หญิงเขาเดินไปเอารถละอย่างนั้นตอนนี้เข้าไปในป้อมยามมีใครไหมวะไม่มีเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนโอเคมีที่ล้างจานล้างมือด้วยนี่หว่าเดี๋ยวไปอ่านกฎก่อนเอ่อกฎข้อต่อไปข้อที่สองให้เดินตรวจเช็คบริเวณรอบนอกว่ามีใครแอบหรือเล็ดลอดออกไปไหมและเช็คบริเวณด้านในตามจุดต่างๆห้องต่างๆให้เรียบร้อยโอเคอ่านเข้าใจละไปเดินตรวจเช็คบริเวณด้านในและด้านนอกไปไปดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงละตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีแล้วนี่หว่าเร็วจังวะไปออกไปข้างนอกเออตอนนี้เราอยู่ด้านนอกแล้วงั้นเช็คด้านนอกก่อนแล้วเข้าไปข้างในแล้วกันแล้วงั้นเดินไปเช็คฝั่งตรงมุมขวาก่อนไปเดินเช็คความเรียบร้อยดูเผื่อมีใครตรงป้อมยามตรงนี้แล้วค่อยเข้าไปเช็คมันแล้วกันบริเวณด้านหลังนี้มีอะไรต่ออีกไหมเดินมาเอ้าเป็นกำแพงกั้นนี่หว่าไม่มีอะไรเออไปเดินกลับมาตรงหน้าป้อมยามเหมือนเดิมเราเดินเข้าไปเช็คในป้อมยามก่อนโอ้โหเข้ามาด้านในเป็นพื้นว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนี่หว่าห้องเปล่าๆเลยไปเอาไปข้างนอกน่าจะมีประมาณนี้นะเอ้ยเดี๋ยวไปเช็คฝั่งนู้นด้วยตรงบริเวณโรงรถโอเคเดินมามีรถจอดแค่สองคันเองนี่หว่าก็ถือว่าลานจอดรถที่นี่ก็ถือว่ากว้างอยู่นะจำไว้ว่ามีรถแค่สองคันเนาะเดี๋ยวต้องเดินไปเช็คบริเวณด้านหลังดูมีอะไรไหมด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นกำแพงเหมือนเดิมแหละไปกลับเข้าไปข้างในดีกว่าบริเวณด้านนอกถือว่าเช็คครบหมดแล้วไปเข้ามาข้างในเราเช็คตั้งแต่บริเวณนี้ก่อนเลยอันนี้ห้องทำงานผู้จัดการเรือนจำถือว่าเป็นการสำรวจไปเลยอันนี้ห้องอะไรห้องเก็บของเดินไปดูข้างในก่อนมีอะไรไหมก็ถือว่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่ถังขยะส่วนมากบริเวณตรงนี้ห้องหนังสือเหรอโอ้โหถือว่าหนังสืออะไรก็เยอะอยู่นะเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้นเรียงวางไว้เต็มห้องเลยมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งด้วยเก้าอี้แดงนี่ไว้ปีนขึ้นไปเอามั้งไปห้องต่อไปเลยอันนี้ห้องอาหารน่าจะเป็นโรงอาหารละมั้งด้านในตัวนี้มีอ๋อนี่ไงอันนี้เป็นที่เขาแจกอาหารตรงนี้เหรอไม่รู้อ่ะแล้วก็เก้าอี้นั่งกินข้าวตรงนี้เอ้ยตรงข้างหน้าห้องอะไรวะดูไม่ชัดลานประหารเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวประตูเข้าไม่ได้นี่หว่าอยากไปดูอ่ะลานประหารเป็นไงวะประตูมันปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเช็คที่อื่นต่อโอเคเดินขึ้นมาข้างบนแล้วบริเวณตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นเหรอหรือว่าเป็นที่อ่านหนังสือออกมาอ่านข้างนอกได้ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนต่ออีกบริเวณด้านบนตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นของนักโทษเหรอมั้งเอ้ยเดี๋ยวนะด้านข้างมีประตูออกนี่หว่าเดี๋ยวเดินออกไปดูบริเวณด้านนอกเอ้ยมีเป็นที่ซ้อมมวยเหรอตรงเนี้ยกระสอบทรายมันน่าจะเป็นที่ออกกำลังกายนักโทษแหละมั้งตรงนี้ก็มีเสาอะไรด้วยเอ้ยตรงนี้มีลูกบอลด้วยนี่หว่าน่าจะเป็นที่ออกกำลังกายมานั่งเล่นนั่นแหละส่วนตรงนี้เป็นบันไดสูงๆเหมือนสแตนเลยฮะสแตนเชียร์เดี๋ยวลองขึ้นไปดูขึ้นมาบริเวณด้านบนนี่ก็ถือว่านั่งได้อยู่นะเนี่ยแต่ถ้ามานั่งตอนเช้านี่อากาศดีเลยไปลงไปน่าจะมีประมาณนี้แหละไปกลับไปเช็คบริเวณอื่นต่อเลยเข้ามาข้างในห้องขังก็เช็คแล้วมันน่าจะมีแค่นี้แหละมั้งไปเดินลงไปข้างล่างก่อนถือว่างานนี้ตรวจสอบสำเร็จครบหมดแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนโอเคโอ้ข้างนอกลมก็เย็นนะเนี่ยแต่ทำไมข้างในอากาศอุ่นๆร้อนๆวะโอเคเข้ามาข้างในเดี๋ยวไปอ่านกฎข้อต่อไปเอาไว้ก่อนเอ่อกฎต่อไปกฎข้อที่สามถ้าเกิดว่าคุณท้องหิวขึ้นมา ทางเราจะมีขนมมาม่าและพวกเครื่องดื่มไว้ให้คุณกินในคืนนี้ไปก่อนเพื่อรองท้องเพราะงานของคุณจะต้องเฝ้าระวังนักโทษเผื่อหลบหนีโอเคกฎข้อที่สามนี้ง่ายๆเลยพวกอาหารหรือขนมมันน่าจะอยู่ห้องข้างในนู่นนะแบตโทรศัพท์ก็ยิ่งน้อยอยู่ไปไปข้างนอกแปลกไว้ข้างนอกลมอย่างเย็นเลยแต่ข้างในโคตรร้อนถึงว่าล่ะนักโทษบางคนเขาถอดเสื้อกันโอเคเข้ามาข้างในอ๋อตรงโต๊ะนี่ไงเป็นกล่องใส่อาหารนี่หว่ามีพวกมาม่าราเมงแห้งเฮ้ยงั้นต้มไว้ก่อนตอนนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วตอนนี้บริเวณตรงนี้เอ้ยมีจอคอมด้วยนี่หว่าคอมมาเล่นอะไรได้ไหมวะเฮ้ยเสียงน้ำมันเดือดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเดินไปดูก่อนรู้สึกหิวข้าวพอดีเลยมาเปิดดูซิร้อนๆเลยหยิบมันเอาไปกินตรงนู้นดีกว่าไปถือดีๆเดี๋ยวมันร้อนเอาไปกินข้างนอกโอเคเดินออกมาข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรนะที่นี่เงียบๆดีโอเคเดินเข้ามาข้างในเอาราเมงมาวางไว้บนโต๊ะนี้แหละโอเคโอ้หอมๆเลยกินไปนั่งกินให้อิ่มก่อนแล้วกัน อืมเรียบร้อยซดน้ำให้หมดเลยอิ่มท้องเลยว่ะตอนนี้เออแล้วมีน้ำกินไหมวะเนี่ยบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็สามารถนอนเล่นโทรศัพท์ได้นี่หว่าเออดังนั้นตอนนี้อ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยแล้วกันมันเหลือข้อสุดท้ายละอ่ากฎต่อไปกฎข้อที่สี่ในเวลาตีสองครึ่งจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของคุณแต่ก่อนที่คุณจะพักผ่อนนั้นให้คุณลองตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณแถวๆโรงรถอย่าเผลอไปทักทายใครเพราะว่าในช่วงเวลานี้จะมีแค่คุณอยู่คนเดียวเพราะว่ารถที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่รถของตำรวจของรุ่นพี่ที่ลืมไว้หรือว่าเป็นหัวหน้าก็ไม่ใช่มันคือรถของอดีตเจ้าหน้าที่ที่หาทางรวยแต่ผิดกฎหมายระหว่างที่เขาหลบหนีเขาได้ต่อสู้กับตำรวจและด้วยความขับรถที่เร็วที่เกินมาตรฐานของรถนั้นทำให้เขาสูญเสียการควบคุมและเสียชีวิตไปนั่นเองโดยเขาได้กลายเป็นวิญญาณสิงอยู่ในรถตำรวจของเขาลักษณะการออกไล่ล่าของรถตำรวจผีสิงมันจะขับเคลื่อนได้เองโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วถ้ามันพบเหยื่อไฟรถมันก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณซ่อนตัวจะดีที่สุดโอเคข้อนี้เข้าใจแล้วอะไรวะเนี่ยเราค่อยไปดูแล้วกันกล้องวงจรอ่ะเรานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ก่อนเพิ่งกินของอิ่มๆมานอนเล่นมันตรงที่นอนตรงนี้นี่แหละอ่ะเล่นโทรศัพท์จะเล่นอะไรดีวะเนี่ยวูนอนไม่ได้วะเพิ่งกินของเสร็จแน่นท้องนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ดีกว่าหาเลื่อนดูเฟซดูอะไรไปก่อน โอ้โหนั่งเล่นโทรศัพท์ข้ามเวลาซะเพลินเลยตอนนี้ตีสองครึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนไปไปข้างนอกนี่อย่างเงียบเลยแล้ววะเนี่ยไหนว่าจะมีพี่ทหารมาวะไปเข้าไปข้างในโอเคเดินเข้ามาแล้วไปทำตามกฎข้อที่สี่ที่อ่านไว้ก่อนหน้านี้เลยไปเช็คกล้องวงจรดูความปลอดภัยเผื่อมีคนออกมันน่าจะเป็นคอมตัวนี้ละมั้งเราลองเปิดดูเออใช่ด้วยตัวนี้แหละกล้องตัวที่หนึ่งนี่ชั้นล่างโอเคปกติอันนี้กล้องที่สองเป็นห้องขังนี่หว่าก็ปกตินะเออประตูตัวนี้มันปิดลงหมดเลยนี่หว่าอันนี้กล้องตัวที่สามด้านหน้าห้องขังโอเคต่อมาอันที่สี่โอ้ตรงที่ออกกำลังกายที่นั่งเล่นข้างนอกนี่หว่ากล้องตรงนี้อ๋อเป็นกล้องตรงโรงจอดรถนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนกล้องได้ไหมเออว่ะก่อนหน้านี้ที่เราไปเช็คมันมีแค่สองคันไม่ใช่เหรอวะรถทหารเนี่ยแล้วไอ้ฝั่งตรงนี้มันเอามาจอดได้ไงวะเดี๋ยวโอเคกดออกจากกล้องเดี๋ยวต้องเดินไปสำรวจตรวจดูนะเนี่ยไปเลยไปเลยรีบวิ่งไปเลยอะไรวะก่อนหน้านี้มันมีสองคันนะถ้าเกิดมันมีคนขับมาจอดเพิ่มมันก็ต้องได้ยินเสียงรถดิโอเคเดินออกมาข้างนอกไปรีบเดินไปเช็คเลยอย่าบอกนะว่ามันจะใช่กฎข้อที่สี่จริงๆอ่ะไม่รู้ล่ะมีอาวุธอยู่ป้องกันตัวได้อยู่ดีนะที่ลุงเอามาให้อ่ะโอเคเดินมาตรงโรงจอดรถเออว่ะใช่ด้วยมันจอดไว้สามคันเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดินไปเช็คดูก่อนมันก็ปกติไม่มีอะไรนะเนี่ยแต่คันนี้มันมาได้ไงไม่รู้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหวิ่งละวิ่งละไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้โหแม่งขับไล่ตามมาติดๆเลยว่ะแม่งไม่มีคนขับด้วยโอเคเข้ามาข้างในโอ้ตกใจอ้าวไฟดับเอาอะไรวะอุ้ยมันขับมาแล้วเดี๋ยวปิดประตูโอเคปิดเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดอุ้ยตรงนี้มีหน้าต่างหน้าต่างตรงนี้มันสอดส่องดูได้นี่หว่าอุ้ยเดี๋ยวนะมันขับไปแล้วเออว่ะมันไม่มีคนขับจริงๆด้วยแฮะโอ้โหก่อนหน้านี้เจอเต็มๆมันหันหน้ามาใส่ขนลุกเลยทีแล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยตอนนี้เวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีแล้วนี่หว่าโอเคโอ้โหแถมไฟที่นี่มันก็ดับด้วยไฟตรงห้องข้างในทำไมมันไม่ดับวะไม่รู้ว่าคงออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วเดินมาตรงที่ประตูหน้า น่าจะปิดแน่นอนนะประตูตรงเนี้ยเดี๋ยวกลับไปนอนเล่นตรงที่นอนตรงเดิมดีกว่าโอเคนอนเล่นอยู่ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวหาเล่นโทรศัพท์ข้ามเวลาไปก่อนออกไปข้างนอกไม่ได้โอ้ตอนนี้เวลาตีสามสี่สิบเก้าแล้วก็นั่งเล่นนานแล้วนะมันมาอยู่ไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหเพิ่งสังเกตมันมาทำอะไรวะน่ะอุ้ยเดี๋ยวนะมันขับชนประตู โอ้โหชิบหายละชิบหายละโอ้โหแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยเดี๋ยวลองไปเดินไปเช็คประตูก่อนโอ้โหแม่งมาชนประตูเลยว่ะแล้วประตูมันจะพังไหมเนี่ยยิ่งเป็นประตูไม้อยู่ล็อกก่อนก็ล็อกแน่นอยู่นะไม่รู้ว่ามันจะพังเข้ามาไหมวิญญาณที่สิงที่รถนี่เฮี้ยนจริงๆเลยว่ะโอ้โหเดี๋ยวส่องใหม่ก่อนอุ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยขับไปแล้วนี่ว่ะโอเครถมันขับไปละอะไรวะเนี่ยโคตรแปลกเลยผีสิงที่รถเรื่องจริงเลยเหรอวะเนี่ยเพิ่งเห็นกับตารถวิ่งได้เองเฉยนอนลงตรงนี้นี่แหละต้องจำใจนอนเล่นโทรศัพท์ยาวๆที่นี่แล้วเนี่ยออกไปข้างนอกไม่ได้ละโคตรน่ากลัวเลย อุ้ยเดี๋ยวนะเสียงใครวะอุ้ยคุณลุงคนเมื่อวานนี่หว่าเผลอหลับแล้ววะเนี่ยเราโอเคเดี๋ยวเดินไปหาลุงก่อนเออลุงครับ
เออนี่ตื่นแล้วเหรอ
ครับผมแล้วเออลุงมาตั้งแต่ตอนไหนครับผม
อ๋อลุงก็มาได้ก่อนหน้านี้นี่แหละเห็นเองหลับอยู่ก็ไม่อยากรบกวนก็ถึงเวลาเลิกงานเองแล้วแหละไปเปลี่ยนชุดนั่นเราไปรอข้างนอก
อ่าครับครับลุงเอาอะไรวะอย่างนั้นเอาปืนที่แกให้มาวางไว้บนโต๊ะตรงนี้นี่แหละเอาไว้คืนโอเคแล้วตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเป็นชุดตัวเดิมเรียบร้อยเดี๋ยวเดินออกไปหาลุงแกข้างนอกก่อนเออลุงครับงานผมหมดแล้วใช่ไหมครับ
เออก็ใช่อะเดเลิกงานละแล้วไม่มีใครมารับกลับบ้านแล้วเนี่ยฮะ
อ๋อมีอยู่ครับเดี๋ยวเพื่อนผมมารับครับผม
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวนะลุงครับเออผมสงสัยเมื่อคืนครับ
เออสงสัยอะไรเหรอ
เมื่อคืนนี้ผมเห็นรถทหารมันขยับได้อะลุง
โอ้ยตกใจอะไรเป็นเรื่องปกติ
อ๋อครับผมเอ้ยแล้วมันปกติยังไงวะเนี่ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนก่อนมันจะเจ็ดโมงแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วนี่หว่าเสียงรถว่ากำลังจะกดโทรหาพอดีเลย
เออนี่เว็บเป็นไงบ้างเพื่อน
เออไอ้เมื่อคืนนี่แม่งเจอเต็มๆเลยกู
เออเป็นหนึ่งวันนะเว็บกูไปหาลุงมัน
เออเออ
ครับลุง
อะไรวะเดี๋ยวเดินไปดูกับมันก่อน
นะครับเคลาครึ่งวันเปิดไปขึ้นรถ
เอ้าอะไรวะไปไปไปกลับกลับ
เออนี่ไม่ลืมหอเลยนะพี่แต่การนะ
เออไม่มีไม่มีอะไรลืมหรอกกลับบ้านได้เลย
เออเบี้ยตรงนั้นเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างวะ
โอ้เมื่อคืนนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยเมื่อคืนนี้รถแม่งขับเองได้เว้ย
ใช่เหรอวะตอนเด็กๆลุงกูว่าเคยเล่าไว้เรื่องนี้ให้ฟังนะว่ารถมันขับได้
ฮะ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมาทำงานเฝ้าเรือนจำที่นี่หนึ่งคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฎแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ